แม่ตอนนี้ค่ะสามีติดโควิดนะส่วนแม่และลูกนะคะยังไม่มีอาการอะไรถ้าเกิดคุณแม่นะคะติดขึ้นมาแม่สามารถทานยาอะไรได้บ้างหรือไม่ควรคะแม่วงเล็บแม่ให้ลูกกินนมแม่แต่ว่าคุณแม่ค่ะปั๊มนมให้ลูกกินนะและถ้าทานยาต้องปั๊มนมทิ้งกี่วันคะอันดับแรก
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
สังเกตอาการตัวเองและลูกเนาะอย่างไรก็ตามก็ยังคง แนะนำว่าให้ลองแหย่ ATK ดูนะว่าผลเนี่ยยังโอเคอยู่ไหมหรือว่าถ้ามีอาการฟ้องขึ้นมาก็แหย่ ATK ถ้าสมมุติว่าไม่พบเชื้อก็ดีไปนะคะแต่ถ้าพบเชื้อเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะต้องรีบแจ้งนะคะสถานพยาบาลนะคะให้ได้รู้เนาะแล้วก็ให้การดูแลคุณแม่ต่อตอบนะคะในส่วนของการที่ คนไข้ค่ะติดเชื้อโควิดนะคะเนาะจ่ายสูตรยาได้3สูตรนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยเวลาที่เราติดเชื้อโควิดเนี่ยจะต้องกินฟาวิอย่างเดียวเวลาที่เรานะคะเจอว่าคนไข้ค่ะติดเชื้อโควิดเนาะเราจะมีการจ่ายยา3สูตรสูตรที่1ก็คือว่าติดเชื้อนะคะแต่อาการไม่ได้เป็นมากบางคนอาจจะแบบติดเชื้อแค่แบบจมูกไม่ได้กินลิ้นไม่รับรสแต่นอกนั้นไม่มีอาการอะไรเลยเราก็จ่ายยาแบบอาการทั่วไปยาทั่วไปก็อย่างเช่นยาพาราคุณแม่ให้นมลูกก็กินได้เนาะพาราที่ไม่มีส่วนประกอบของอย่างอื่นนะคะเนาะแล้วก็ยาแก้ไอละลายเสมหะอย่างเช่นบรอมเฮกซีนคุณแม่ก็กินได้นะคะแล้วก็ให้นมลูกได้ใช่ไหมกับอีกตัวหนึ่งก็คือยาลดน้ำมูกนะคะถ้ามีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกยาลดน้ำมูกส่วนใหญ่ที่จ่ายก็จะเป็นคลอเฟนิรามีนคุณแม่ที่ให้นมลูกถ้าสมมติว่าเรากินยาคลอเฟนิรามีนนะคะเม็ดสีเหลืองเนี่ยมันอาจจะทำให้นมเราลดน้อยลงแล้วลูกเราที่กินน้ำนมนะคะผ่านทางนมแม่อาจจะทำให้ง่วงซึมได้ถ้าในกรณีแบบนี้นะคะก็ถ้าสามารถเลือกได้อาจจะบอกบุคลากรบอกว่าเราให้นมลูกนะคะสามารถกินเป็นเซทรีซีนยาเม็ดกลมยาเม็ดลีสีขาวได้ไหมอันนี้ก็จะบอกว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อน้ำนมแม่หรือว่าลอราทาดีนหรือว่าถ้า safe ที่สุดก็คือว่าน้ำเกลือล้างจมูกจะลดน้ำมูกได้ดีเลิศปังที่สุดนะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้ายารักษาตามอาการไม่ได้ซีเรียสอะไรนะตามที่พูดไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะทีนี้ต่อมาถ้าสมมติว่าคนไข้ค่ะมีอาการยกตัวอย่างเช่นมีไข้ปวดเนื้อปวดตัวแต่อาการไม่ได้เป็นมากถ้าอาการไม่ได้เป็นมากอะค่ะในกรณีนี้เขาอาจจะมีการจ่ายยาเป็นฟ้าทลายโจรทีนี้คุณแม่หลายๆคนก็มาถามแม่โบนะว่าแม่และสรุปเนี่ยฟ้าทลายโจรคุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยสามารถที่จะกินได้ไหมคือจริงๆก็คือจะต้องบอกเลยเนาะว่าการศึกษาเนี่ยบอกเลยว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกอะค่ะถ้าเรา กินแล้วใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะให้ลูกดูดเต้านมของคุณแม่หรือว่ากินนมของคุณแม่ได้เพราะไม่มีผลการศึกษาถึงความปลอดภัยนะคะว่าลูกที่กินน้ำนมของคุณแม่ที่กินยาฟ้าทลายโจรเนี่ยจะปลอดภัยไหมเพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่ต้องดูว่าถ้าสมมติว่าตัวเองจำเป็นต้องกินเพื่อรักษาชีวิตตัวเองก็ต้องกินเพื่อรักษาชีวิตตัวเองแล้วก็ในระหว่างนี้อาจจะต้องมีการปั๊มนมนะคะถามว่าจะต้องปั๊มนานแค่ไหนถ้าเรากินฟ้าทลายโจรก็คือฟ้าทลายโจรโดยทั่วไปเราจะจ่ายให้คนไข้อะค่ะคอร์สหนึ่งคือ5วันเมื่อกินครบเสร็จแล้ว5วันปุ๊บนะคะควรที่จะปั๊มนมทิ้งอย่างน้อยประมาณ 2-3 วัน พอปั๊มนมทิ้งเสร็จหมดปุ๊บนะคะไม่มียาในกระแสเลือดเราถึงค่อยให้ลูกนะคะมากินนมแม่ต่อแบบเนี้ยได้นะคะแต่ถ้าเราอะค่ะกินฟ้าทลายโจรอยู่แล้วก็อย่างที่บอกไม่ควรไปให้ลูกกินนมแม่เพราะว่ามันไม่มีผลการศึกษานะคะถึงความปลอดภัยในตรงนี้ยิ่งถ้าเป็นคุณแม่ท้องนะคะก็กินฟ้าทลายโจรไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าคุณแม่ท้องนะคะกินฟ้าทลายโจรเนาะก็มันมีการศึกษาเนาะว่าเคยทำให้หนูทดลองอะค่ะมีความที่แบบแท้งลูกเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือกินไม่ได้เลยทีนี้ในกรณีที่ถ้าคุณแม่ค่ะติดเชื้อโควิดและอาการเป็นเยอะมากเชื้อลงปอดเหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอก็อาจจะมีการพิจารณานะคะจ่ายเป็นในส่วนของยาฟาวิพิราเวียทีนี้คุณแม่ที่ให้นมลูกจริงๆคือสามารถที่จะกินยาฟาวิพิราเวียและให้นมลูกได้นะก็คือว่าคุณแม่ค่ะปั๊มนมก่อนนะคะปั๊มนมก่อนที่จะกินยานะคะพอปั๊มนมเสร็จแล้วก็กินยานะคะคุณแม่ก็คือสามารถที่จะบอกให้ลูกกินนมแม่ต่อไปได้นั่นเองแต่ว่าในกรณีที่เราอะค่ะกินยาฟาวิไปด้วยแล้วก็ปั๊มนมให้ลูกกินไปด้วยนะคะอาจจะเจอว่าตาของลูกเนี่ยมีแบบเป็นสีฟ้าสีม่วงอะไรพวกนี้ได้แต่มันเจอได้น้อยประมาณนั้นนะคะโอเคไหมคะแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าส่งพลังใจอะคุณแม่ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้นะจ๊ะนะคะ